สวัสดีค่ะ พบกับ JK โน กันเช่นเคยนะคะ JK โน มานำเสนอให้ชมกับที่ดินแปลงสวยถึงสวยมากนะคะสำหรับแปลงนี้ค่ะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีน้ำมีไฟให้ครบเลยนะคะ พื้นที่ขนาด 2 ไร่ สาม งาน เก้าสิบหก ตารางวา กว้างขวางเลยค่ะทุกท่าน สามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้อีกเยอะ ไม่ว่าจะลงสวนลงต้นไม้ต่อเติม ปลูกบ้านเพิ่มนะคะ พื้นที่เยอะค่ะทุกท่าน หรือจะลงเป็นสวนเกษตรนะคะ สามารถทำได้ขุดบ่อเลี้ยงปลาเพิ่มได้นะคะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆ บ้านพร้อมอยู่ค่ะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท บ้านพร้อมที่ดิน ตำบลบ้านเหล่า อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อโดยตรงกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและควรเดินทางไปชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจนะคะ ได้ตรวจสอบทั้งตัวบ้าน สภาพแวดล้อม และเอกสารต่างๆค่ะ แอดมินแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ช่วยกันกดไลค์ กดติดตามช่อง JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ